โอเค แล้วก็ขออนุญาตเนื่องจาก เก้าโมงสิบแปด แล้วไปหุ้นเด่นเลยดีกว่านะครับ กดไลค์กดแชร์เยอะนะฮะ แปดร้อย กว่าท่าน เอ่อ ใน YouTube Facebook แล้วก็ Clubhouse นะครับ เอ่อ กดไลค์กดแชร์กัน แล้วก็ส่งคำถามกันเข้ามาได้นะครับ หุ้นเด่นวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง นะครับ เราเลือกตัวปัญจวัฒน์มาแนะนำนะกันอีกหนึ่งครั้งนะ หลังจากที่ไม่ได้แนะนำเป็นหุ้นเด่นมาสักพักใหญ่ๆนะฮะ เชิญพี่ปุ๋ยนะฮะวันนี้
ค่ะ แล้วก็นิกเพิ่งสัมภาษณ์คุณวิวัฒน์ด้วย ซี อี โอ นะคะ อยู่ใน Facebook เนี่ยค่ะ เลื่อนฟีดขึ้นไปก็จะเจอในมุมของปัญจวัฒน์เนี่ย เนื่องจากว่าเราแนะนำกันมานานแล้วนะคะ แล้วก็พูดกันบ่อย เอ่อ ไม่ได้เอามาสักพักหนึ่ง แต่คิดว่าสิ่งที่นักลงทุนสนใจน่าจะเป็นเรื่องของ อี วี มากกว่า ธุรกิจเดิมเนี่ยคงเราคงเข้าใจกันหมดแล้วนะคะ ก็โตตามการเปิดเมืองนะคะ ฟื้นตัวตามการเปิดเมือง แล้วก็ปีนี้ไม่มีอะไรที่เป็นตัวฉุดแล้วค่ะ โรงงานที่จีนที่เจียงซู โรงงานพ่นสีอะไรในไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่เป็นตัวฉุดละ ทุกตัวทำกำไรได้หมด แต่ว่า point ที่เราเลือกเนี่ย เราน่าจะพุ่งเป้าไปที่ตัว อี วี มากกว่า เพราะว่าอย่างที่ทราบอะค่ะว่าก่อนหน้านี้ไม่นานบริษัทมีการปรับโครงสร้างภายใน คือเดิมเขาก็มีธุรกิจที่เป็นทำผลิตชิ้นส่วนรถยนต์อยู่บ้างนิดหน่อยนะ แต่หลักๆเนี่ยจะเป็นพวกบรรจุภัณฑ์น้ำมันหล่อลื่น แล้วก็ใช้เบสเนี่ยคือเป็นพลาสติก ความที่เขาปรับโครงสร้างเนี่ยไปเห็นแวบว่าเขาเปลี่ยนชื่อบริษัทย่อย คือโอนทุกอย่างที่เกี่ยวกับรถยนต์เนี่ยค่ะมาอยู่ภายใต้บริษัทย่อย แล้วก็ไปเปลี่ยนชื่อของบริษัทย่อยเนี่ยชื่อ PJW Auto อี วี พอมีคำว่า อี วี อ่ะก็เลยคิดว่าต้องคิดอะไรอ่ะ ผู้บริหารต้องคิดอะไร แล้วก็ต้องมีความพร้อม คือในแง่ของความพร้อมเนี่ยเราก็เชื่อมั่นใน คือเขาเป็นคนโรงงานนะคะ เป็น เป็นภาคการผลิต เป็นภาคโรงงาน มีความสามารถใน ในเรื่องของโรงงานเนี่ยจัดการเก่ง แล้วก็ในเรื่องของ เอ่อ การทำวัตถุดิบอะไรก็ตามที่เบสเป็นพลาสติก ชิ้นส่วนพลาสติก อันนี้ก็ทำได้ แล้วพอหันไปมองในกลุ่ม เอ่อ อี วี เนี่ยเขาก็ต้องการที่จะเปลี่ยนพวกโลหะ พวกเหล็กอะไรอย่างเงี้ยมาเป็นพลาสติก มาเป็นไฟเบอร์อะไรให้มันมีน้ำหนักเบาอยู่แล้ว ก็เลยคิดว่าน่าจะ match กับตัวปัญจวัฒน์นะคะ น่าจะได้เห็นภาพความชัดเจนของ อี วี เร็วๆนี้ แล้วก็ส่วนราคาเป้าหมายเนี่ยเรายังให้ไว้ที่ หก บาทเหมือนเดิม อันนี้ยังไม่ได้ เอ่อรวมเรื่อง อี วี เพราะว่ายังไม่ทราบยังไม่เห็นอะไรได้แต่แบบคิดว่ามันต้องมีนะในเรื่อง อี วี อย่างเงี้ยค่ะ หก บาทก็เลยไม่ได้รวมธุรกิจใหม่ๆสำหรับ อี วี ที่ถ้าจะเข้ามาก็คิดว่าเขาพร้อมที่จะรับมือนะคะ ส่วนการเติบโตของกำไรเนี่ยวันนี้ก็สำหรับธุรกิจเดิมที่ที่มีอยู่เนี่ยคิดว่าในอีกสัก สองสาม ปีข้างหน้าน่าจะโตเฉลี่ยได้ปีละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะคะสำหรับคนที่เป็นภาคการผลิตและโตได้เป็น Double Digit ก็เอาปัญจวัฒน์มาแนะนำเป็นหุ้นเด่นวันนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับผม เป้า หก บาทนะครับ สำหรับปัญจวัฒน์ครับผม